ระหว่างแต้วกับแม่ล่างปู่อุดมเฮาไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ให้เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็ขอปู่เพิ่นคือสิเห็นอยู่ดอกติเพราะว่าเฮาเป็นคนเฮ็ดหยังก็เฮ็ดจริงทำจริงก็ขอให้แตกตรงๆเนาะค่ะแตกสามตัวตรงกับสองตัวตรงบ่แน่ค่ะ
ครับ อืม
อันนี้แต้วสิบ่เกี่ยวกับนี่เลยแต้วขอแค่ว่าให้แตกให้แตกสามตัวตรงหรือสองตัวตรงแต้วเด้องวดสิมานี่ต่อไปจะเป็นสร้างเดี๋ยวสร้างมาแห่ให้เลย
อืม
อันนี้คือออกจากปากแต้ว
นะครับน้องแต้ว ยืนยันให้รับปากไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ถ้าถูกสามตัวสองตัวจะเอาช้างมาแห่แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีเอฟ ซีทุกท่านเนาะค่ะเนาะ อ่ามื้อนี้มันเมื่อยทั้งห้องกับเมื่อย <laughs> เมื่อยทั้งกวงแล้วในใจแม่มันก็อยากลุกขึ้นเต้นพู้นแหล้ว
เต้นได้เต้นแล้ว
<laughs> อ่าเนาะค่ะ เมื่อหันอ่าแม่ล่างปู่อุดมของเฮาเนาะค่ะ เพิ่นก็อ่าได้ปล่อยตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะ ก็คือสามตัวหรือสองตัวเนาะค่ะ แต่ก็อ่าให้ตามคำมั่นสัญญาเนาะค่ะ ว่าค่ะตัวเลขแต้วเข้าสามตัวตรง หรือว่าสองตัวตรงเนาะค่ะ แต้วสิมาแก้บนอยู่ศาลตาเซตาจันของเฮาเนาะค่ะแต้วก็ได้ทำตามอ่าศรัทธาที่ เอฟ ซี เนาะค่ะเพิ่นก็ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะเรื่องเว้าถึง <laughs> เอาสิเว้าแบบฟ้าวๆเนาะค่ะ ไอ้ตัวเลขของแต้วเนาะค่ะก็มีที่มาที่ไปก็คือตาเซตาจันเนาะค่ะเพิ่นไปบอกเนาะค่ะเพิ่นไปบอกว่า มึงบ่ต้องเสียใจดอกจั่งใดก็สิให้เขาคือเก่าสิบ่ให้ศาลของเพิ่นนี่เงียบเหงาเนาะค่ะเพิ่นก็บอกกับแต้วว่าจั่งซี้เพิ่นไปเข้าฝัน แล้วก็มีเลขยายของแต้วเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่ายามมื้อเช้าอันไอ้กูก็ได้ไปบอกมึงอยู่ว่าจั่งซี้เนาะเพิ่นก็ไปบอกตามความฝันล่ะเพิ่นก็ไปบอกอีหยังก็เก้าห้าแต่มันก็เก้าสี่เนาะค่ะเพิ่นก็ไปบอกมื้อจ้อๆก็บ่ได้อ่าก็มื้อนั้นก็ได้ไลฟ์ไลฟ์สดอยู่เนาะค่ะยามมื้อเช้าเนาะแต้วก็บอกว่าให้ระวังศูนย์เด้ออ่าห้าเป็นไปได้ห้าศูนย์อ่าห้ามีศูนย์แต่ก็วาจั่งซี้เนาะค่ะอาจจะเป็นช่วงสุดท้ายที่แต้วบอกเนาะค่ะอากาจ้างตาเซตาจันเนาะค่ะเพิ่นไปบอกตัวเลขของแต้วเนาะค่ะไปไปบอกเนาะค่ะก่อนแต้วสิเดินทางมาเพิ่นไปบอกเลขก็คือมันมาตรงกับอันนี้พอดีตรงกับเลขที่แต้วจุดได้เนาะค่ะ
ออกขา
กับเลขธูปเนาะ
ตรงกับเลขธูปเนาะค่ะเพิ่นไปบอกนั่นก็คือศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ค่ะแต่เลขของเฮาเพิ่นมาจุดได้ยังก็สามสามห้าศูนย์
สามห้า สามห้าศูนย์
โอ้กลับกัน
ค่ะอย่าลืมนะค่ะสามตัวนี่ก็คืออยากให้แตกมาแล้วเนาะ
อืม
เลขเลขที่เคยแตกสามตัวตัวนี้
จ้า แม่นค่ะ
อืม
เพิ่นไปบอกศูนย์ห้าสามเนาะค่ะมาที่นี่เลขย้ายของแต้วเนาะค่ะเพิ่นไปให้ก็คือห้าเก้าศูนย์
ห้าเเก้าศูนย์
จ้า อ่าเก้าศูนย์เนาะค่ะ ค่ะกับ เอาที่นี่สองตัวเนาะค่ะ สองตัวเพิ่นไปให้ของตาเซตาจันของเฮาเพิ่นไปให้น่ะก็คือเก้าหก แต่แต้วเพิ่น <laughs> มาเหยียบไปถึงเก้าเจ็ด <laughs> จ้าเพิ่นไปให้เก้าหกเด้อค่ะ ตาเซตาจันของเฮา เนาะค่ะเพิ่นไปให้ก็คืออันแต้วบอกไปว่าหั่นแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ทั้งบอกทั้งเมื่อย <laughs> เมื่อย เอฟ ซี เมื่อยแฮง ค่ะก็ให้ให้เพิ่นจดเอาเนาะค่ะ
เพียงแนวทางเด้อ
ค่ะทุกอย่างก็ให้ให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ถือผิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เสร็จละเอาแนวเอาแนวมาจด เอากระดาษเนาะค่ะเดี๋ยว
เขียนให้แล้วบ่ครับเขียนให้แล้วบ่
สมุดสมุดเอ๊ะ ไหน ไม่สักเอาไปอีกไม่รู้อยู่อะไร
เอากระดานใหญ่ๆหน่อย
กระดาษ เอ สี่ ปากกาใหญ่มีป่ะ
ปากกาใหญ่ๆมีของที่แก่นมีครับ
อ่าจกหน่อยจกเร็วๆหน่อยน้องแต้วครับน้องแต้วเอาตัวนี้ได้ไหมเออจกเร็วๆจงสั่นใคร
กระดาษมีไหม
โอ้แสดงว่าบ่พร้อมตัวนี้ทิดแก่นนี่คือบ่พร้อม ทิดแก่นคือบ่พร้อมแท้
สามห้าศูนย์เนาะ อันนี้เป็นเลขเป็นเลขถูกเนาะ
ครับ
ถูกของเฮา
แต่ตอนนี้ก็หายไปแล้วครับ
อันนี้อันตายายเพิ่นไปให้ เตี้ยตาจันเพิ่นไปให้เนาะ
มาแล้วนะครับ
อ้าวคือจังหวัดดังเร็ว บ่ทันได้ปล่อยเลย
อันละบ่
เออสิอ่านตัว
ไม่คือสิอันเร็วแท้
ยังว่า
สามห้าศูนย์กับศูนย์ห้าสาม
ทูบ
แม่นค่ะ
สามห้าศูนย์
ถูกกับอันนี้ตัวเดียวกัน
เลขตาจันศูนย์ห้าสาม
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยให้สิบ่เมื่อยปานนี้เนาะ
โอ้คือว่าตัวเดียวกันเลยเนาะ
แม่นค่ะ
ศูนย์ห้าสาม สามห้าศูนย์ อืม
แตกสามตัวมาแล้วเด้อ
สองตัว
ตากับยายเนาะ
อือฮึ
อะไรก็ เมื่อยเมื่อยลืมยังก็ เก้า เฮ้ยห้าห้าศูนย์เก้าเนาะแม่นบ่
ห้าเก้าศูนย์
เออห้าเก้าศูนย์เนาะ ห้าศูนย์เก้าห้า
ห้าเก้าศูนย์
บ่แม่นอันนี้เด้ซี่มันจำอันนี้ลางเทีมันเมื่อย เมื่อยเมื่อยมื้อนี้เป็นเมื่อยกว่าเก่า อันนี้ของยายไปบอกอันนี้ตาเซตาจัน เพิ่นไปบอกสองตัวนำสองตัวเพิ่นให้เก้าหก
มีเลขมักบ่งวดนี้
เลขมักในใจ แต่ก็มักเก้าแท้
อืม
เก่าอย่างเนาะ
ตัวใดเพชร เพชร
เลข
นี่บ่
มักเก้าสาม
เก้าสาม
เลขมักคือเก้าสามนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ เลขมักคือเก้าสาม
แคนแคน
ตัวเดียวเลยป่ะครับ
เลขมันบ่ได้หลายตัวเนาะค่ะ เอฟ ซี
อือฮึ
เจ็ดสาม
สาม
นี่ล่ะค่ะ
อ่ะ ถือ ถือโซ่ โซ่ โซ่
มันจะเป็นลมแล้ว
โซ่ โซ่ เป็นลมแล้วฮ้อน
สิเป็นลม
แม่นครับ ฮ้อน อ่ะ สัตว์บ่น้อนี่เนาะ อ่ะหมุนหมุน
จะบะเชง
หมุนไปทีละ ทีละรอบดีกว่าเออหมุนเออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนเนาะค่ะเดี๋ยวหมุน
อ่าเอาเริ่มจากทางนี้ก่อนเอา
หมุนฝั่งนี้ก่อนเอา อ่ะ เริ่มจากฝั่ง
ท่านผู้
เลข
นี้ก่อนเนาะ
ชมเอา
ธูปก็คือสามห้าศูนย์
แคปแคป ครับ
ตาเซตาจันไปบอกศูนย์ห้าสาม
ครับ
ยายเนาะค่ะลางคน อั่น ถาเลขยายของแต้วเนาะค่ะ เพิ่นไปให้ห้าเก้าศูนย์ แล้วก็เก้า
ครับ
เก้าหก
ครับ
เก้าหกนี่คือของตาเซตาจันของเฮาเด้อ เก้าหกนี่
อ๋อครับ
ยายเพิ่นให้ตัวเดียวก็คือห้าเก้าศูนย์
ครับ
ค่ะ เลขมาของแต้วก็คือเก้าสามแล้วก็เจ็ดสามค่ะ
ครับ
วงให้แหน่เป็นหยังล่ะน้องแต๋ววงบ่รึจั่งใด
ฮะ
อืม
เอาไว้สุดท้ายก็ได้ เอ้า
อ่าอ่าอ่า
เอาไว้สุดท้ายเด้อ เอฟ ซี เพิ่นสิบ่ติดตาม
อา เออ เอาไว้สุดท้ายอะ
อ่ะเดี๋ยว
เอาไว้
ครับผม
ค่อยๆเนาะค่ะ
อืม
หยุดจึกเนาะค่ะ
อืม ๆ
หยุดหยุดเบรกเบรก เอ บี เอส โพด
เบรก เอ บี เอส
หยุดจึกเลย
เออ
หยุดจึ๊กเลย อ่ะ กดหยุดให้ผมหน่อย
หยุดบ่
อืม
หยุดจึก
หยุดจึ๊ก โอเค หยุดจึ๊กแล้วครับผม
หยุดจึกนะคะ เพราะว่าเลขจะออกตัวนี้เลยหยุดเลย
สองชั่วโมงเต็มเต็ม
จึ๊ก จักชั่วโมงครับ
สองชั่วโมงไหลสด
เออ หยุดจึ๊กเลย
นี่ก็เจ็ดกันแล้ว
หันมาทางพี่แน่
หันมาทางผีแน่ว่าซั่นว่าซั่น
อ่า เดี๋ยวสิถ่ายให้ซั่นน่ะ ทาง ทางหลังเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง
โอ้นี่ชัดแบบชัดแล้วตอนนี้
อ่ะ อ่า เห็นบ่ครับ นี่อ่ะ
โอเคครับ
อ่ะได้ได้พอเลยยัง
ค่ะ
พอแล้วครับ
นะครับ
เพราะว่ามันเป็นหยังน้องแต้วคือเว้า อั่น ฟ้าวแท้มื้อนี้เมื่อยแล้วค่ะ
เครื่อง
เพราะว่าแดดร้อน ทั้งฝนทั้งฝนตกค่ะ
ได้แล้ว
ฝนตกก็เลยเอาแหน่จักหน่อย
ครับ
ครับ
อย่าลืมเนาะค่ะ เลขธูปสามห้าศูนย์
หือ
ตาเซตาจันไปบอกศูนย์ห้าสาม
ครับ
อืม
เลขยายไปบอกห้าเก้าศูนย์
ครับ
ค่ะ เลขมักก็คือเก้าสามกับเจ็ดสามค่ะ
ครับ
อืมอ่ะหมุนมานี่อีกนิดนึงครับ
หยุดจึกนะคะ
หยุดจึ๊กหยุดจึ๊ก
อ่าหยุดจึก
เลขที่ออก <laughs> เลขที่ออกสิออกสามตัวตรงนี่แหละของแต้ว
เลขมัก เลขมัก
อืมแล้วเลขนี้เป็นชุดแรกเนาะน้องแต้ว
เป็นชุดแรกค่ะ
เราจะมีอ่าโค้งสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้ายค่ะ จะมีโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายอาจจะมีเพิ่มเติมตัวหนึ่งหรือสองตัวเนาะค่ะ
อ่า
เพราะว่าแต้วเป็นมือที่แต้ววงกลมให้เนาะค่ะ
ครับอืม
ถืกผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ เอฟซี ทุกอย่างแต่ก็ขอให้เป็นแค่แนวทาง
อืม
อืมอืม
อืมถ้ามันผิดมากก็คอมเมนต์ดีๆเนาะ
ผิดมากก็คอมเมนต์ให้ดีๆเนาะค่ะคอมเมนต์แบบน่ารักน่ารัก
เออ เออเออ
คอมเมนต์แบบคิกขุกคิกขุก
เออ
โค้งสุดท้ายก็คือวันที่สิบ สิบสี่เนาะค่ะ
ครับสิบสี่
ค่ะเดี๋ยวจะบอกอีกเทื่อนึงเนาะค่ะแต่จะ
เรื่องเวลาเนาะเรื่องเวลาได้บอกแค่หนึ่ง
จ้ะ
ตัวใส่
ครับผมตัวเลขของน้องแต้วครับผมท่านผู้ชม สามห้าศูนย์ศูนย์ห้าสาม มาตรงกับถูกเสียงท้ายเป๊ะเลยครับผมเนาะห้าเก้าศูนย์นี่เป็นคุณยายไปบอก
ครับท่าน
สองตัวก็จะมีเก้าหก เก้าสาม เจ็ดสามเนาะครับผมเนาะ
ตัวเลข
สุดท้ายนี่พอเที่ยงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมาน
อาจารย์
ถูกหวยรวยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสุขทุกคน
ลงไล่
คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไว้ใส่ครับท่านผู้ชม พ่อเทืองมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องครับผมเป็นสีผึ้งน้องช้าง
อาจารย์
พุทธคุณนิดาเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์โชคลาภครับผม ท่านใดอยากเอาไปซอยค้าซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับ
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมฟูมก็เลยเอาฝากตูมมา
ครับ ครับ
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปนโบเอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูนนี่นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบนี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำเสียมาเห็ด
ครับ อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิดตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสกเชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่คือปู่ศรีอนุตตโรอายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรกอ่าอ่าถ่ายไปสองปู่รอดอ่าวัดกุดคูน
อืม
อ่าปู่รอดธรรมทิโนนั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่ปู่เปลี่ยนสายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดพงศรีเมืองอ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลยปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่นสมเด็จรุ่นสมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา